ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ของเดือนใหม่นะครับ เดือนมีนา วันนี้เราก็มี เรื่องที่จะมาพูดมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหมูหมูเนี่ยแหละครับ สบายๆ มาวิเคราะห์กันเกี่ยวกับ ทางด้านราคาหมู ว่าต่อไปนี้ อนาคตนะครับ จะมีแนวโน้ม ไปในทิศทางใด อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ ว่ามันเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมูรายย่อยๆเล็กๆ เท่าที่ผมคาดการณ์นะครับ ช่วงนี้ราคาหมูก็ยังแข็งตัว ยังยืนแข็ง รายเล็กรายย่อยก็พอจะ ทำกำไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็คงจะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าบาทอัพนะครับสำหรับรายย่อยนะ ผมก็ไม่ทราบว่าบางพื้นที่ก็ปาเข้าไปถึงแปดสิบ ตามราคาประกาศเลยนะครับ เท่าที่ดูข่าวเท่าที่ สอบถามจากเพื่อนๆที่รับซื้อหมูบ้าง ลงชำแหละบ้างก็บอกว่าช่วงนี้นะครับ เจ้าใหญ่นี่เขาจะบวกเพิ่มนะครับจากราคาประกาศอยู่สองบาทสามบาทนะครับบางเจ้าก็ห้าบาท นั่นก็แสดงว่า หมูรายย่อยเริ่มจะหมด นะครับ ชาวบ้านเริ่มจะไม่มีหมูขายแล้ว นะฮะ แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะไม่ได้ ทานเนื้อหมูตกที่กิโลละสองร้อยเหมือนช่วงที่ปีสองปีที่ผ่านมาก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ เพราะว่าท่านจำได้ไหมนะครับเมื่อช่วงที่ ปีสองปีที่ผ่านมาที่โรคระบาดมัน ระบาดใหม่ๆอย่างรุนแรง ผมเคยขายได้ ร้อย ร้อยสองร้อยสามบาทนะครับ ต่อกิโลหมายถึงต่อตัวนะหมูขุน ช่วงนั้นก็ ขายได้อยู่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่คิดว่าคาดว่าณปัจจุบันนี้ก็คงจะยังไม่ถึงหรอกครับ แม้ว่าหมูจะขาดตลาดก็คงจะอยู่ราวๆเจ็ดแปดสิบนี่นะฮะ เก้าสิบก็คงจะยังไม่ถึงเพราะว่าช่วงนี้ หมูสต็อก ก็เริ่มจะทยอยเข้าเก็บนะครับหรือเขาเรียกว่าหมูเย็นนะฮะ แล้วก็ช่วงต่อไปก็น่าจะเป็นช่วงที่ปิดเทอมด้วยนะครับ หลังจากผ่านพ้นสงกรานต์เนี่ย ราคาก็น่าจะฮวบ ในมุมมองของผมนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับแต่ก็ไม่แน่ ถ้าช่วงสงกรานต์นี้ หมูในสต็อกหมูในห้องเย็นเขาหมดมันก็จะยังคงราคาอยู่ และอีกประเด็นนะครับ การท้อถอยการถอดใจของคนรายย่อย ที่ยังไม่เข้าใจ ท้อถอยเรื่องกฎใหม่ที่จะออกมาบังคับใช้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีการทบทวนแล้วล่ะครับ นะก็เพียงแค่เราไปลงทะเบียน แต่บางท่านก็หลายท่านนะครับไม่ใช่บางท่าน พอได้ทราบข่าวเรื่องนี้ก็เริ่มจะตกใจเริ่มท้อ นะครับว่าเอ๊ะทำไมมันยุ่งยากจังจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นการยุ่งยากหรอกครับ นะฮะก็เป็นการสำรวจ เป็นการป้องกัน นะครับ ง่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ถ้าเกิดมีเรื่องราวขึ้นนะครับก็จะได้ สืบหาต้นตอได้ ให้ความร่วมมือเหอะครับใครจะเลี้ยงนะครับ ถึงแม้จะยุ่งยากหน่อย แต่ถ้าจะพูดไปถึงเรื่องนี้มันก็ เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าใครอยู่ห่างไกล กว่าจะเดินทางมา กว่าจะเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่กว่าจะไปขออนุญาตมันก็อาจจะยุ่งยากบ้างเป็นธรรมดานะครับแต่ถ้าใครเลี้ยงอยู่ก่อนอย่างพวกเราเราท่านๆในที่เลี้ยงมานานเนี่ย ต่างผมก็ต่างเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะมีใบอนุญาตนะครับ หรือได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูไว้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะ ไม่มีผลอันใดนะฮะ อีกประการหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ย่างเข้าสู่หน้าร้อน ก็ระมัดระวังกันนะครับเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เกี่ยวกับสิ่งที่จะตามมา โดยเฉพาะเรื่องของน้ำนะครับน้ำดื่ม น้ำดื่มน้ำล้างคอกเนี่ย ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการที่จะ ทำให้หมูเจริญเติบโตทำให้สุขภาพหมูได้แข็งแรงนะครับ น้ำดื่มที่สะอาดน้ำดื่มที่พอเพียง ก็ว่ากันไปแหละครับสำหรับคนเลี้ยงหมูนะครับ บางเขตบางพื้นที่ หาน้ำจะให้หมูบริโภคก็ยังยากนะครับ อย่าลืมว่าทุกวันนี้นะฮะสภาพอากาศก็ไม่เหมือนเดิมนะครับโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพหมูก็ย่ำแย่นะฮะ ถ้า รักษาไม่ดีบริหารจัดการไม่ดีเรื่องสุขภิบาลเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ ม้วนเสือได้นะครับ ก็รอดูกันต่อไป ส่วนแนวโน้มก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับ นะตั้งแต่ตอนต้นคลิป คือช่วงนี้ยังจะราคายืนแข็งอยู่ แล้วก็จะเป็นทุกๆรอบสองปีนะครับถ้าใครเลี้ยงหมูมานานๆจะสังเกตนะ เท่าที่ผมเลี้ยงหมูมาเนี่ยผมจะสังเกตทุกๆสองปีจะมีขึ้นมีลงนะ ดังนั้นแล้วใครที่จะเข้ามาเลี้ยงหมูเนี่ย อย่าคิดว่าเลี้ยงเพียงผิวเผินนะฮะ ต้อง วางแผนในระยะยาวด้วยนะครับ ช่วงไหนที่จะมีกำไรช่วงไหนที่จะขาดทุน ทุนหมุนเวียน ก็ต้อง จัดเตรียมไว้นะครับ แต่การเลี้ยงหมูก็ดีอย่างนะครับ เลี้ยงเยอะเป็นหนี้เยอะ เลี้ยงน้อยเป็นหนี้น้อยเป็นคนมีเครดิตนะครับเป็นคนมีเครดิต เจอภาวะวิกฤตเข้าหนักๆก็ กินบ้านกินดินกินทองกินรถนะคนเลี้ยงหมู ก็ตามนั้นนะฮะ ดังนั้นแล้วใครที่มือใหม่ๆนะครับคิดอยากจะเลี้ยงเนี่ยถ้าจะเลี้ยงเป็นอาชีพ หรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ไม่อยากให้เจอปัญหา เพราะว่าผมก็ผ่านมาหมดแล้วในช่วงอย่างนี้นะครับ ผ่านทุกช่วงยิ่งเลี้ยงยิ่งเจอปัญหา ยิ่งเลี้ยงนานก็ทราบปัญหา นี่คือคนเลี้ยงหมูนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมาก็พอประมาณ เอาไว้คุยกันในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ ที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง หรือใครเข้ามาใหม่ๆอยากกดติดตามก็ เชิญได้เลยนะครับ อยากทราบข่าวข่าวเรื่องหมูหมูมีอะไรก็คุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับแชร์ประสบการณ์กันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ